สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะพี่พาทุกท่านมาที่
กระเป๋า
จังหวัด มาจังหวัดมุกดาหารแล้วนะคะ เราก็ต้องขึ้นไปที่หอแก้วมุกดาหาร
มีข้าวจี่ มีข้าวตอก มีมาลัย มี
มาลัยแล้วก็มีธูปเทียนนะคะ
เทียนแปด และก็ดอกไม้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พาลูกเที่ยว one day trip คลิปนี้แม่ปิ๊กปักหมุดมาอยู่ที่จังหวัด Nakhon Phanom ค่ะ และจะพาลูกๆไปเที่ยวต่อที่จังหวัดมุกดาหารด้วยนะคะ สถานที่แรกของเราวันนี้ค่ะเช็คอินอยู่ที่วัดพระธาตุศรีคุณค่ะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคาร ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอธาตุพนมประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ เป็นปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอนาแกเลยนะคะ วันนี้ค่ะมีคุณยายมาร่วมทริปด้วยนะคะ เลยพาคุณยายเนี่ยแวะมาไหว้พระธาตุประจำวันเกิดของคุณยายนะคะ เราใช้เวลาอยู่ที่วัดไม่นานค่ะ ประมาณไม่เกิน 15 นาทีได้นะคะ เพราะอากาศร้อนมาก เราจะต้องไปต่อค่ะที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก่อนออกจากวัดค่ะ เราก็มาเสี่ยงทายกันหน่อยนะคะ เสี่ยงโชคกันหน่อยจากงวดนี้นะ
ชี้ยายชี้ยาย
คนละใบที่เปเปอร์เอาเรียกอะไรให้ยาย
ไหนขอดูซิงวดนี้อะไร426หรอ
426เหรอเลขนี้เหรอ
เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะแม่ปิ๊กจะพาลูกๆไปรับประทานอาหารที่ร้านสิริชัยหมูหันแก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารค่ะ
เลือกหมูเร็ว ไปดูหมูหันดูหมูหัน เต็มคาราเบลเต็มไม้เลยลูกไปดูสิ นู่นเลย ก็มาเลือกหมูกันได้ อันนี้ไซส์นี้เท่าไหร่คะ 1,800 1,500แล้ว1,300ล่ะคะอยู่ไหน
เมื่อเรามาถึงที่ร้านนะคะ สามารถมาเลือกไซส์ของหมูหันได้ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,300 บาทถึง 1,800 บาทค่ะ เขาก็จะหมุนหมุนหันหันอย่างเงี้ยนะคะ ใช้เวลา 1 ตัวเนี่ย 30 นาทีค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีไก่หมุนค่ะ มีอาหารประเภทปลาน้ำโขงนะคะ มีส้มตำยำแซ่บค่ะ
มีวิวให้ชมด้วยฝั่งนู้นนะคะ คือดีมากเลยพี่เปเปอร์ อุ้ย ดีมากเลยค่ะ เย็นไหมคะ ว้าวสวยจังเลยเย็นน่ะ
ปันปูปลาร้าค่ะ
ว้าวส้มตำปูปลาร้าจ้าอุ้ยกลิ่นปลาร้า หอมแท้เป็นตะแซมแห้ง หอมไหมคะ หอมไหม อะไรเอ่ย
ข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียวนะคะ กินกับส้มตำตำผักบุ้งกรอบจ้า
ข้าวเหนียวไก่
ผักบุ้งดูผักบุ้งเขาก่อน
นี่เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะพระเอกของเราวันนี้ค่ะหมูหันนะคะจะบอกว่ากินไม่หมดด้วยค่ะอีกครึ่งนึงต้องห่อกลับบ้านนะคะเด็กๆก็อร่อยอร่อยกับการกินข้าวเหนียวนะคะเราจะไปเที่ยวต่อแล้วนะคะที่
หอแก้วมุกดาหารค่ะ
ไปกันเลยค่ะหอแก้ว
มุกดาหารค่ะ
ไปเลยเดินเลยไป
และสะพานนารินนะคะพอสุวิต้านะคะ
เราก็ต้องจอดรถอยู่ด้านนอกนะคะท่านผู้ชมค่ะด้านนอกตรงนู้นนะคะแล้วก็เดินเข้าไปค่ะซึ่งมันร้อนมากเลยค่ะไปค่ะเด็กๆค่ะ
เราไม่เห็นหยุดเลยค่ะ
นู่นเลยค่ะหอแก้วมุกดาหารเราจะขึ้นไปด้านบนนู้นนะคะไปกันเลยค่ะแม่ปิ๊กเคยมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะเมื่อมาถึงค่ะก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะจ๊ะ กรุณาถอดรองเท้าค่ะลูก โอ้ย อ้าว มีใครปวดฉี่ไหมคะถอดแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะคะเด็กๆวันนี้คนไม่เยอะค่ะคุณแม่คะรอก่อน เราถอดไว้ตรงนี้นะคะ
สำหรับค่าธรรมเนียมขึ้นหอแก้วค่ะราคาผู้ใหญ่อยู่ที่30 บาทค่ะเด็กอยู่ที่10 บาทนะคะชาวต่างชาติที่50 บาทค่ะผู้สูงอายุผู้พิการพระภิกษุสงฆ์เข้าฟรีนะคะ
เมืองค่ะ
เหรอ บ้านลุงอยู่เชียงเครือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงก่อนคุณลุงชื่ออะไรคะ
บ้านลุงอยู่เชียง ที่จะแนะนำให้เที่ยวนะเราจะขึ้นไปชั้น
ให้คุณลุงแนะนำก่อน
6 ก่อนนะครับชมวิว 360 องศาก่อนนะ
ชั้น6อันไหนคะที่มันเป็นแก้ว
ไอ้ที่เป็นแก้วกลมๆรอบๆครับ
อ๋อ อ่ะฮะ
แล้วก็ขึ้นไปชั้น 7 ไปไหว้พระพุทธมิ่งมงคลพุทธนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมาชั้น 2 นะครับ
จะขึ้นไปบนชั้น 6 ก่อนนะคะไปชมวิวมุมสูง 360 องศากันค่ะ ไปกันเลยลิฟต์ไหมใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีแค่ครอบครัวเรานะคะที่ขึ้นมาวันนี้นะคะ
ถึงชั้น6แล้วค่ะไปกันเลย แม่คะ แม่มานี่ตามยายมามาดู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 
มาดูทางนี้ลูกมาดูก่อน
อย่าไปต้องมาฝั่งนี้ก่อน
ชมวิวก่อนค่ะ
ขอพักแป๊บนึงนะคะ มีบริการสำหรับหยอดส่องกล้องด้วยเฉพาะเหรียญ10เท่านั้นนะจ๊ะ
สถานีรถไฟพยา
สะพานมิตรภาพไทยลาวนู่นเลยค่ะท่านผู้ชมไกลๆนู่นนั่นนะคะ ไปไหว้พระชั้น7นะคะไปค่ะคุณพ่อแห้งอีกแล้วเหรอ ไปกันเลย ดีนะที่มีแอร์แล้วก็ดีที่คนน้อยนะคะ คนไม่เยอะเหมือนมีอยู่2ครอบครัว เราและ ชั้น7กันค่ะ โอ้โห ร้อนแท้ ขอเข้ามาได้ ไปขอแล้วค่ะ
ก็เดินลง
ไม่ลงลิฟต์ไงลงไปชั้น2
เดินลง
ถึงชั้น7แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ระวังตกลูก เราจะมาไหว้พระกันนะคะ ชั้น7เราจะกลับไปชั้นที่6เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมเพื่อที่จะลงลิฟต์ไปชั้น2นะคะไปดูเขาจัดแสดงอะไรของเขาที่เขาว่ากันนะคะพอไปถึงชั้น2เสร็จปุ๊บนะคะเอาวัฒนธรรมชนเผ่า ถึงชั้น2แล้วก็เดินลงชั้น1แล้วกลับค่ะเราจะไปไหว้ใกล้แล้วค่ะตอนนี้ชั้น4แล้วนะคะลิฟต์เขาใหม่นะน่าจะเปลี่ยนใหม่นะชั้น4แล้วจ้า
คือของฉัน
ลิฟต์ใหม่ไหมคะ
ไม่
ลิฟต์ใหม่ชั้น3แล้วนะคะ
เออเนี่ย
ใกล้แล้วถึงชั้น2แล้วจ้า ถึงแล้วไปดูสิ วัฒนธรรมชนเผ่า ของคน มุกดาหารมาถึงชั้น2แล้วค่ะ นี่นะคะ ไปกันค่ะ จ้าเอ๋
โอ้ยรู้จักคนนี้
โอ้นี่หนูชนเผ่า นี่หนูดูสมัยก่อน เรสมี่เขาแต่งตัวอย่างนี้แม่เมื่อก่อนเนี่ยแม่
ไม่แล้วอันนี้นะคะ
ไปแม่ต้องมาบนฝั่งขวาสิลูกฝั่งนี้ นี่นะคะ อันนี้คืออะไรคือหนังสือ สมัยก่อน หนังสือธรรมะโบราณนะคะสมุดข่อย สมุดข่อยเขาคนสมัยก่อนลายมือสวยนะคะ แล้วก็ให้ดูเครื่อง
ผู้ชาย
ใช่ค่ะเครื่องแต่งกายของเขาเมื่อครั้งสมัยนานมาแล้วนะคะนี่นะคะ เสื้อผ้าผู้ชายเป็นอย่างนี้เสื้อผ้าอาภรณ์นี้น้องแม่เหมือนโจงกระเบนที่หนูเคยใส่เลย นะคะชนเผ่าไทยกระโซ่วะ โซโซได้แม่สวยไหม ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะท่านผู้ชม ไปชั้น1กันค่ะ กับ3ไปค่ะเลสแม่ค่ะมาดูอธิษฐานเหรอคะขอให้หนูอะไรคะ
ขอให้หนูเรียนรู้
ขอให้หนูรวยๆ
เอาบริจาคลูก เอาหยอดเหรียญ
ไม้กลายเป็นหิน เหยียบเลย เชิญนวดเท้า ไม้กลายเป็นหิน แล้วก็จะมีของโบราณค่ะที่ให้ดูสมัยก่อนนะคะ โอ้อันนี้อะไรเอ่ยเชิญนวดเท้า เตารีดโบราณ หนักมากเลยค่ะท่านผู้ชม หนักแท้ อะไรเนี่ย เตารีดงวงช้าง แล้วเขาใส่น้ำอ๋อมันไม่มีไอน้ำเนาะ
ใส่ชาม
จริงเหรอ
ขาใหญ่
เนี่ยเตารีด อ๋อถ่าน อ๋อถ่าน
ใส่ถ่านไปก่อน
นะคะ
เครื่องขันเขินหมาก
นี่นะคะก็จะบอก เฮ้ยเตารีดจริงค่ะท่านผู้ชม น่ารักเชียว จับยังไงล่ะเนี่ยเขารีดยังไงน่ะ ชึบชึบอย่างเงี้ยเหรอคะ เตารีดจีนเอามาดูฝั่งนี้กันนะคะ เครื่องเขินขันหมาก อ่ะเตารีดต่างๆนะคะเนี่ย
เช็คอินเสร็จเรียบร้อยอีกหนึ่งสถานที่ค่ะ สถานที่สุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะกลับจังหวัดสกลนครค่ะแม่ปิ๊กจะมาไหว้พระธาตุเรนูค่ะ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ก็คือพ่อแป๊กกับแม่ปิ๊กนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่จะมาไหว้พระที่นี่นะคะ อยากเตรียมของไหว้มาก็ต้องเตรียมมีข้าวตอกน้ำอบข้าวเหนียวปิ้งผ้าเจ็ดสีนะคะ เตรียมมาเองเลยค่ะ ส่วนดอกไม้ธูปเทียนที่นี่มีให้นะคะ เรามาถึงกันช่วงเย็นๆค่ะ ดีมากเลยค่ะ อากาศไม่ร้อนด้วยนะคะ
จะไปไหว้พระกันนะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะที่เราได้นะคะ แล้วก็มีธูปธูปก็คือ
ไป 15 ดอก
ชุดละ15ดอกนะคะ ไปค่ะคุณยาย
ตามกำลังวัน
เรา
ตามกำลังวัน
เกิดวันจันทร์ค่ะ เราก็จะไปไหว้พระวันจันทร์กัน
ฮะ เสียพ่อหน่อยอย่าให้หล่นนะแม่ระวังล้ม
ยายมาค่ะ
ระวังตก
มีน้ำด้วยนะ
ได้ไหมครับคนสวยจะปั๊มไหมแม่เอ้ยน้ำนะปั๊ม มีน้ำอยู่
พระธาตุเรนู พระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันจันทร์ บริเวณพระธาตุเรนูแต่เดิมเป็นที่ตั้งของเรนูนครค่ะ ถิ่นที่อยู่ของชาวผู้ไทย ซึ่งยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่นไว้เป็นอย่างดี พระธาตุเรนูสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2461 โดยอุปัชฌาย์อินภูมิโย จำลองรูปแบบมาจากองค์พระธาตุพนม ฐานมีความกว้างด้านละ 8.37 เมตร มีความสูง 35 เมตร มีซุ้มประตู4ด้าน ภายในเป็นโพรงบรรจุพระไตรปิฎก พระพุทธรูปทองคำ พระพุทธรูปเงิน สิ่งของมีค่าเครื่องกกุธภัณฑ์ของพญาและเจ้าเมืองค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับ One Day Trip กับคลิปพาลูกเที่ยวจังหวัด Nakhon Phanom และจังหวัดมุกดาหารค่ะ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ